สนับสนุนโดย บริษัท ไอยรา แพลนเน็ต จำกัด
และเป็นโมเดลธุรกิจที่สมบูรณ์แบบมาก เกษตรกรของคนไทย งานวิทยาศาสตร์คนไทยที่มีการจดสิทธิบัตรนะครับ มีการคุ้มครองเรียบร้อย มีการส่งต่อไปยังผู้บริโภคนะครับ เริ่มขยายไปที่อาเซียน
คุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันและดรนุกอยู่กับ Biz Idol ทั้งสองท่านแล้วนะคะ ท่านแรกค่ะอย่างที่เราเกริ่นไปเมื่อช่วงแรกนะคะ นั่นก็คือนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบคุณประโยชน์จากสารสกัดงาดำนั่นเองนะคะ นั่นก็คือศาสตราจารย์ดรปรัชญาคงทวีเลิศ อาจารย์ประจำภาควิชาชีวเคมี คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่ปรึกษาฝ่ายวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะและท่านที่สองนะคะเรียกได้ว่าเป็นนักธุรกิจนะคะที่นำผลงานวิจัยเนี่ยมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับคนไทยได้ใช้กันค่ะ นั่นก็คือดรกัมปนาทบุญราศีนะคะ ประธานกรรมการบริหารบริษัทไอยราแพลเน็ตจำกัดนั่งอยู่กับเราทั้งสองท่านแล้วนะคะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ะ
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
สวั
ะ
ครับ
สดีดรปรัชญาแล้วก็ดรโก้ด้วยนะคะ
โอ้โห แต่ ค่ะ
ยินดีครับผม
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะอยากจะถามเรื่องของสารเซซามีนเนี่ยที่เราได้ยินกันมาอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะคะคือสารอะไร
จริง จริงๆแล้วสารเซซามินเนี่ยเพิ่งมาดังเมื่อประมาณ
ค่ะ
สี่ห้า ปีมานี้ แต่ก่อนก็ไม่ค่อยมีคนรู้จักนะหลังแต่หลังจากที่เราพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบสำคัญของเซซามินจากงาเนี่ยก็มีคนเอ่อเข้าถึง
อืม ค่ะ ค่ะ
คำนี้มากขึ้นนะฮะสารเซซามินเนี่ยเป็นสารธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นงาดำงาขาวงาแดงก็มีหมด
แล้วที่มีประโยชน์จริงๆนี่คือ
ก็ก็มีประโยชน์ทั้งสามอันแต่เพียงแต่ว่างาดำเนี่ยมีคนปลูกเยอะ
ค่ะ
เซซามินเนี่ยเป็นสารที่อยู่จัดอยู่ในกลุ่มลิกแนน
ค่ะ
ภาษาวิทยาศาสตร์นะฮะมันละลายอยู่ในน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยู่ในตัวงาแล้วก็มีประวัติยาวนานมาก
อืม
งานี้เขากินกันมา สี่พัน ปี
อือหือ
โอ้โฮ
<laughs> คนจีนเชื่อว่าใครได้กินงาเนี่ยเปรียบ
ค่ะ
ค่ะ
ประดุจดังครอบครองหยก
อื
มันมีคุณค่ามาก
ม
สงสัยค่ะทานงาเขาบอกว่าต้องบดหรือเปล่าคะถึงจะได้ผลดี
ใช่
ค่ะ
ต้องบดเพราะว่าโครงสร้างของเม็ดงาข้างนอกเนี่ยมันแข็งแรงมาก
ค่ะ
คือขอโทษนะกินวันนี้พรุ่งนี้เช้าก็เจอในห้องน้
อื
อืม
ำคือมันจะย่อยไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องบดมันทุกครั้งนะฮะ
ม ไม่
แล้วก็จะต้องทำให้มันสุกด้วย
อ๋อเหรอคะ
ส่วนมากเราก็จะเคี้ยวเคี้ยวกันนะฮะ แต่มันก็ก็จะไม่ได้ประสิทธิภาพของการที่ดูดซึมสารอาหาร
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเราจึงพัฒนาตรงนี้ขึ้นมา คือจากเม็ดงาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอางาเม็ดงามาใส่เนี่ยมันจะมีปัญหาว่ามันมันย่อยยาก ประเด็นที่สองคือถ้าเกิดว่าเราบดมันเนี่ยน้ำมันมันจะเยอะมาก
อืม
อ๋อ
ซึ่งน้ำมันเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดการเหม็นหืนที่เร็วมาก
ค่ะ
แล้วก็จะเกิดสารพิษเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็เลยพัฒนาตรงนี้เป็นเป็นเนื้องาที่มีน้ำมันไม่มากเกินไป แต่ยังคงคุณค่าของโภชนาการและมีสารเซซามินด้วย ที่สำคัญที่สุดก็คือว่างาเนี่ยเป็นธัญพืชที่มีสารอาหารครบถ้วนมากๆเลย
ค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขาค้นพบว่ามันมีสารเซซามินเซเซซ่าก็มาจากเซซามี
ค่ะ
มินก็คือมีปริมาณน้อยๆไม่เยอะนะฮะแล้ว
อืม
อืม
ก็มันมีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาค่อนข้างเยอะมาก
ค่ะ
แล้วเราก็ได้ผมเองในฐานะเป็นนักวิจัยก็เลยทำการศึกษาวิจัยเรื่องนี้จากประวัติที่มีคนทำการศึกษามา
ค่ะ
เราก็มาประยุกต์ใช้เป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ
อาหารเสริมเกิดขึ้น
คุณกบเริ่มสงสัยไหมว่าแล้วงานวิจัยเนี้ยค่ะเราใช้เวลานานไหมคะ
งานวิจัยของงาเนี่ยใช้เวลาประมาณหกปีแต่องค์ความรู้ที่จะใช้
โอ้ ค่ะ
มาประยุกต์ใช้กับงานวิจัยงาเนี่ยยี่สิบปี
โอ้โห
อืม <laughs> ยาวนาน
ขอบอกว่านานมาก
ยาวนานมาก
ครับ
เลยนะคะก็ก็นาน
ยาวนาน
คือคือ
มาก
ยาวนาน
ทำไมถึงนานขนาดนี้
ไม่ใช่ คืออย่างนี้ฮะคือถ้าถ้าเราจะทำงานวิจัยอย่างหนึ่งเนี่ยเราคงต้องอาศัยประสบการณ์หรือความชำนาญหรือความรู้
ค่ะ ค่ะ
ในการที่จะมาทำงานวิจัยเรื่องหนึ่งความชำนาญตรงนั้นนะผมสะสมมาประมาณยี่สิบปี
โอ้โห เรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ
แล้วก็หกปีสุดท้ายเนี่ยเราก็มาลุยกันเฉพาะงาอย่างเดียวเลยจริงๆแล้วผมทำค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
มีขิงมีข่ามีกระชายมีฟ้าทลายโจร
ทำหลายอย่าง
อ๋อ
หมามุ้ย
สมุนไพรดีๆทั้งนั้นเลย
อ๋อหมามุ้ยด้วยเหรอคะ
<laughs> กำลังทำอยู่ฮะ
อืม
แล้วก็แต่งาเนี่ยเป็นพระเอกเลย
แล้วงานวิจัยอันนี้เป็นของเมืองไทยนี่เรียกว่าเป็นเจ้าแรกเลยไหมคะ
เป็นเจ้าแรกของเมืองไทยใช่ครับผลิตภัณฑ์ที่มีงานวิจัยผลิตภัณฑ์ที่มีงาแล้วก็มีเซซามินที่มีงานวิจัยของคนไทย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมอยากจะบอกว่างานวิจัยบางชิ้นเนี่ยเป็นของโลกเลยที่แรกของโลก
ค่ะ ของเราเนี่ยเหรอคะ
อืม
เป็นที่แรกของโลก
ใช่
ใช่ครับ
ทำไมทำไมผมพูดอย่างนั้นมันก็ก็ไม่ใช่ว่าว่าว่าไม่มีที่มาที่ไปคืองานวิจัยที่ผมได้เนี่ยในห้องแลบเนี่ยก็มีนักศึกษาปริญญาเอกปริญญาโททำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคุณดร.ก็ทราบว่าคนจบปริญญาเอกเนี่ยมันจะต้องมีงานวิจัยที่คนอื่นไม่เคยเจออะไรเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยคุณต้องหากลไกหรือ mechanism หรือสารหรือยาหรืออะไรก็ได้ที่มันไม่มีใครเคยค้นพบ
ค่ะ
เราค้นพบหลายอย่างมากครับ
ค่ะ
อืม
ค้นพบเรื่องของกระดูกอ่อนเรื่องของกระดูกเรื่องของมะเร็ง
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของตอนนี้กำลังสนุกเกี่ยวกับเรื่องของสมอง
อืม
ค่ะ
โอ้ตื่นเต้นมากผมอัปเดตกับ
กำลังมันกำลังมันตื่นเต้นตลอด
ค่ะ
ตื่นเต้นตลอด
มีเรื่องให้แบบว่า
<laughs> สนุกมากสนุกมาก
กลางค่ำกลางคืนโทรมาตลอดครับ
คิดค้นพัฒนาตลอดเลยนะคะ
กำลังจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่มีงานวิจัยต่อเนื่องหกปีเนี่ยไม่มีที่ไหนยกเว้นที่ไอยราแพลนเน็ต
อืม ค่ะ
งานวิจัยต่อเนื่องคือแม้กระทั่งเมื่อวานนี้วันศุกร์ผมก็มีงานวิจัยออกมา
ค่ะ
จะเห็นได้นะฮะว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่จบแค่สิบปีที่แล้วงานวิจัยสิบปีที่แล้วมาไม่ใช่แต่งานวิจัย up to a minute เราเราได้ทุกวันเมื่อวานนี้ก็โทรคุยกับคุณโก้
ค่ะ
ดร.กัมปนาทว่าเนี่ยผมเจออีกแล้ว
ค่ะ
อีกแล้ว
อื
คือมีทุกวันเพราะว่าไม่ได้หยุดแล้วก็อาจารย์ปรัชญามีทีมงานที่ทำการวิจัยเป็นเป็นเป็นส่วนเป็นส่วนของของร่างกายเลย
ม ค่ะ อืม
ค่ะ
นะครับก็เป็นการค้นพบอยู่ทุกวัน
ได้ค่ะดรโกค่ะแล้วดรโกมาต่อยอดจากงานวิจัยนี้ได้อย่างไรคะแล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงที่เลือกงาดำเนี่ยแหละมาเป็นผลิตภัณฑ์เรือธงเราเลย
ตอบตรงๆคือผมไม่ได้มั่นใจในผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
ผมมั่นใจในตัวอาจารย์ปรัชญา
อ๋
อ
นะครับ
ขอบคุณ
ืม
อ
ครับผม
อื
เพราะว่า
ฟังแล้วขนลุกอะ
ม
เราเรา
ค่
คุณ
เราไม่ได้เห็น Product ออกมาแล้วเราไม่ได้เห็นผู้บริโภคได้ได้ลองใช้สินค้านะครับเราไม่เห็นการเติบโตเราเห็นว่าผู้ชายคนนี้ครับอาจารย์ปรัชญาเนี่ยมีความทุ่มเทมีความสนใจแล้วเขาเป็นเป็นนักคิดนะครับไม่หยุดผมมองอาจารย์ปรัชญาเนี่ยเหมือนมองเห็นแม็กไกเวอร์เหมือนมองเห็นไอน์สไตน์ที่ที่คิดไม่หยุดนะครับแล้วก็เป็นคนที่อยู่กับการทดลองจริงๆการวิจัยจริงๆ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
นะครับพออาจารย์ปรัชญาพูดถึงเรื่องอะไรก็ตามแต่นะครับเราก็มีความเชื่อถือในตัวบุคคลนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จึงเป็นที่มาของการต่อยอดนะครับ
ค่ะเรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกเลย
ครับ
อันนี้แล้วงานวิจัยนี้ได้จดสิทธิบัตรอะไรเรียบร้อยแล้วไหมคะ
เมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ผมเนี่ยถูกฝึกอบรมมาจากประเทศออสเตรเลีย
ค่ะ
ไอดอลของผมเลยก็คือ professor ที่ออสเตรเลียที่ Sydney University เวลาที่ต่างประเทศเนี่ยเขาเจออะไรเนี่ยเขาก็จะต้องจดสิทธิบัตรไป แล้วผมก็เป็นคนแรกๆในในมหาลัยในในเมืองไทยก็จะว่าได้ที่เป็นนักวิจัยที่เวลาเจออะไรครั้งแรกเนี่ยมักจะต้องไปจดไว้ก่อน
ค่ะ
ตอนนี้เรา filing เราจดสิทธิบัตรไว้ที่หลังจากที่เราจด cover ทั่วโลกแล้วเนี่ย
ค่ะ
สามปีแล้วนะฮะ แล้วก็ต่อจากนั้นเขาก็ต้องให้ไปจดในแต่ละประเทศ เราก็จดที่อเมริกาที่เมืองไทยแล้วก็ที่มาเลเซีย
อื
อื้อฮือน่า
นะฮะ
ม
ภูมิใจเนาะ
เป็นผลิตภัณฑ์ผลงานของคนไทยแบบนี้
ใช่คุณ
น่าสนใจตรงที่ว่าแล้วทำไมเราต้องจดสิทธิบัตรด้วย
ค่ะ
ค่ะ
มาผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์หนึ่งถ้าสมมุติว่าทำธุรกิจออกมาแล้ว
อืม
เราจะต้องถูกต่างชาติบอกว่าอ้าวไอยราแพลเน็ตคุณละเมิดสิทธิบัตรฉัน
อืม
อ่
ค่ะ
มันจะทำให้ธุรกิจนั้นเสียหายไปเลย
า
เราต้องการจดสิทธิบัตรขึ้นมาเพื่อที่จะ protect
ค่ะ
เราไม่ต้องการที่จะไปฟ้องร้องใครหรอก แต่เราต้องการที่จะปกป้อง
อืม
ผมบอกคุณดรกัมปนาทบอกว่าเนี่ยที่ผมจดสิทธิบัตรเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมา มันเหมือนกับมีเกราะป้องกันว่าผลิตภัณฑ์ของฉันนะ
อืม
อยู่ภายใต้สิทธิบัตรซึ่งไม่ได้ละเมิด
ค่ะ
อืม
องค์ความ
ครับ
อันนี้มันเป็นของฉันนะอ่
รู้ของใคร อันนี้เป็นเป็นของไทยนะ
อื
า
อ่ามันเป็นของไทยนะ
ม
ซึ่งซึ่งค่อนข้างสบายใจและมันเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงหมายความว่าไงหมายความว่าสิ่งที่เราได้ขึ้นมามันเป็นของจริง
ค่ะ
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 เพราะฉะนั้นการที่จดสิทธิบัตรไม่ได้จดสิทธิบัตรง่ายๆเพราะเขาต้องตรวจตรวจสอบ
อืม
ตอนนี้ยังไม่เสร็จเลยนะ
ค่ะ
ยังถกเถียงกันยังสอบกันอยู่ตลอดเวลาว่าเขาว่าเขาจะได้ไหม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่เราต้องคิดถึงทรัพย์สินทางปัญญา
ค่ะ
ประเทศไทยจะแข่งขันกับต่างประเทศโดยการใช้ทรัพยากรที่เยอะ
อืม
หรือใช้แรงงาน
แรงงาน
ใช่
ราคาถูกไม่ได้แล้วเราจะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ต้องใช้ทรัพย์สินทางปัญญา แล้วก็ใช้วิทยาศาสตร์
ค่ะ
ค่ะ
ไอยราพาเน็ตคือต้นตอหรือบริษัทที่เราอยากจะทำให้มันเป็นโมเดล
ค่ะ
ครับ
ลองคิดดูนะว่าวัตถุดิบทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นในเมืองไทย
ค่ะ
แทนที่เราจะส่ง
อืม
อืม
ส่งงากิโลละแปดสิบบาทไปต่างประเทศ แล้วเขาเอาไปทำเป็นเซซามินแล้วเอามาเป็นแคปซูลมาส่งขายเรา
ค่ะกลับมา ค่ะ
ขายเรา
เราก็ทำตั้งแต่หนึ่งถึงร้อยเลย แล้วก็ส่งไปขายเขา
คุณสมบัติหรือว่าที่เรามีอยู่อะธรรมชาติที่เรามีอยู่ไอ้งา
เข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
ดำเนี่ย
แล้วทรัพย์สินทางปัญญาใส่เข้าไป
เออใช่
อื้อฮื
ครับ
แทนที่จะขายกิโลละแปดสิบบาทเราก็ขายกิโลละ
อืม
แปดหมื่น บาทเนี่ย
และเป็นโมเดลธุรกิจที่สมบูรณ์แบบมาก
ค่ะ
สมบูรณ์แบบมาก
ค่ะ
นะครับถ้าเรามาเห็นเรื่องที่อาจารย์ปัญญาพูดถึงเกษตรกรนะครับวัตถุดิบของคนไทย
ค่ะ
งานวิทยาศาสตร์คนไทย
อืม
ใช่
ค่ะ
นะครับที่มีการจดสิทธิบัตรนะครับมีการคุ้มครองเรียบร้อยนะครับมีการส่งต่อไปยังผู้บริโภคนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เริ่มขยายไปที่อาเซียนที่สำคัญเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยนะครับได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการวิจัยของคนไทยนักวิทยาศาสตร์โดยโดยส่วนใหญ่นะเวลาเขาคิดก็จะเหมือนกับที่เขาพูดเสมอจากงานวิจัยเสร็จปั๊บเขาไปอยู่บนหิ้ง
อา ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะครับไม่สามารถออกไปสู่ผู้บริโภคได้
อืม
ค่ะ
เมื่อผู้บริโภคได้ได้เจออาจารย์ปรัชญาก็มีการ feedback คุยกันว่าผลการใช้เป็นอย่างนี้นะอาจารย์ก็ต่อยอดต่อมันจึงเป็นโมเดลต้นน้ำยันปลายน้ำที่มันสมบูรณ์แบบ
ค่ะ
อยากถามอีกอย่างหนึ่งหลายคนสงสัยว่า
ครับผม
เอ๊ะ สารสกัดเซซามิน มีประโยชน์อะไร คุณผู้ชมคะ เช่นเคยค่ะ เป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ วันนี้ทางรายการของเรารวมไปถึงแขกรับเชิญของเราสองด็อกเตอร์วันนี้นะคะ มีของรางวัลจะมอบให้กับคุณผู้ชมด้วย เป็นอะไรคะ
ตื่นเต้นแทนนะคุณ
เออ
นี่เลยครับ <laughs> เป็นของที่ดีที่สุดในไอยราแพลนเน็ตและก็ของอาจารย์
อะไรคะ
อืม
ปรัชญาก็คือ
ค่ะ
ครับผม
เอมูร่านะครับเป็นสูตรอาหารที่ดีที่สุดนะครับ
อันนี้ที่บอกว่าเป็นเรื่องของเซซามินที่ผสมแล้ว
ใช่นี่คือตำนานของไอยราตำนานของเซซามินเลย
กินอันนี้อย่าง
ค่ะ
original
เดียวนี่คือครบถ้วนทุกสิ่งเลย
ใช่ครับใช่ครับ
แจกทั้งหมดกี่รางวัลคะ
แจกทั้งหมดเนี่ยสิบรายการสิบรางวัลนะ
ค่ะ
สิบรางวัล
ครับ
มูลค่า
มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
โอ้โห
โอ
นะครับ
คุ้ณ
ยตาโตมาก
ที่สุด ท่านผู้ชมคะ ใครนะคะ อยากจะ เป็นเจ้าของนะคะ เอมมูร่า อันนี้นะคะ โทรเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ เก้า ห้า สาม เก้า ศูนย์ ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ เก้า ห้า สาม เก้า ศูนย์ ค่ะ แค่นั้นแหละค่ะ ส่งตรงถึงบ้านเลยค่ะ
นวัตกรรมการเคลือบผิว นาโนโคดปกป้องสิ่งที่คุณรักจากคราบสกปรกแม้จะมากแค่ไหน และป้องกันการซึมเปื้อนของน้ำ ให้กระเป๋าของคุณดูดีอยู่เสมอ ไม่ว่าคราบอะไรก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ให้เราได้ดูแลสิ่งที่คุณรัก ที่แรกที่เดียว โดย โมโมโกะ Back and Shoe Spa
สนับสนุนโดย V Blinky ผิวเนียนนุ่มกระจ่างใสด้วย V Blinky ธุรกิจเครือข่าย Synergy Worldwide บริษัท Max Inter Network จำกัด
โอ้โห
ทำกิน
ใช่
ใช่
เข้าไปแล้วจะทำให้ร่างกายเป็นอย่างไร
อ่าฮะแรกๆเนี่ยเขาพบว่า
ค่ะ
งาเนี่ยมีสารอาหารทางโภชนาการเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
ต่อมาเขาก็พบว่ามีเซซามิน
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งเป็นสารอยู่ในกลุ่มลิกแนนแล้วเราก็ทดสอบเขาก็บอกว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ fat burner
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ไปกระตุ้นการเผาผลาญไขมัน ไปกระตุ้น oxidative stress ไปทำให้วิตามิน
ค่ะ
อีสิ่งต่างๆที่ผมพูดเนี่ยนะมีเอกสารยืนยันหมดนะฮะทาง
อืม ค่ะ
ค่ะ
วิทยาศาสตร์ไม่ได้มโนขึ้นมาหรือไม่ได้คิดขึ้นมาอะไรนะฮะที่สำคัญที่สุดคือ
ค่ะ
มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ
ต้านการอักเสบ
<laughs> ใช่
ในร่างกายของเรา
มีฤทธิ์ ในร่างกายของเรา
อย่างเช่นคออักเสบเงี้ยเหรอคะ
อย่างเช่นคออักเสบตอนนี้ตอนนี้การอักเสบเนี่ยเรามักจะรู้เรามักจะได้ยินว่าการอักเสบแต่เราจริงๆเราไม่เข้าใจหรอกว่าการอักเสบเป็นยังไง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
จริงๆการอักเสบเนี่ยมันเป็นกลไกทางชีวเคมีที่ในร่างกายของเรามันมีประโยชน์มากแต่ถ้าเกิดว่ามันมีมากเกินไปเนี่ยมันก็จะไม่มันก็จะทำให้ร่างกายเราเสียหายได้
ค่ะ อื
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้น
ม
อืม
เวลาเราก็ต้องควบคุมมันถ้าร่างกายเราควบคุมไม่ได้มีมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดแผลเกิดการอะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเชื่อไหมเบาหวานก็เกิดจากการอักเสบ
อื
อืม
ม
ตอนนี้วิทยาศาสตร์สามารถที่จะแยกลงไปลึกถึงขนาดที่ว่าสารตัวไหนที่เป็นสารสื่ออักเสบผมเนี่ยทำหน้าที่ตรงนี้ก็คือว่าแต่เดิมเขาก็บอกว่าเซซามินสามารถต้านการอักเสบได้
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ปรัชญาก็เข้าไปบอกว่าเอ๊ะมันต้านการอักเสบได้อย่างไร
อืม
อืม ไปดู
ตรงนี้เป็นการที่ค้นพบของเราเป็นแรกๆเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีคนรายงานเลยยกตัวอย่างเช่นเราค้นพบว่าเซซามินเนี่ยมันสามารถที่จะระงับยับยั้งการอักเสบที่เกิดจากสารสื่ออักเสบชนิด ไอ แอล วัน เบต้า
อืม
ที เอ็น เอฟ อัลฟาขอโทษนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
สารสองตัวนี้เนี่ยบริษัทยาทั่วโลกต้องการที่จะหายาไปจัดการกับมัน
อา
แต่ตอนนี้เรากำลังใช้อาหาร
อ๋อ
อื
ค่ะ
ม
ที่ที่ที่พูดนี้มีมีหลักฐานยืนยันนะฮะที่พูดนี้ผมก็ผมก็เอา
ค่ะ
มีข้อมูล
ข้อมูล
ค่ะ
คุยกับดร.กำนาจตลอดเวลาบอกวันนี้ผมพบอีกแล้ว
อืม
ครับ
หมายความว่า
ตื่นเต้นตลอด
หมายความว่าสมมติถ้าเราป่วยไม่สบายหรือว่ารู้สึกเจ็บคอคออักเสบกำลังจะไม่สบายสามารถกินงา
อ่า
ค่ะ
ดำ
คืออย่างนี้
เออ
อย่างนี้ได้เหรอคะ
ไม่ใช่แทนยา
อ๋อไม่แทน
ค่ะ
ไม่ใช่แทนยาไม่ใช่ว่าจะไปฆ่าเชื้อเซซามินไม่มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อ
ยาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ผมขออนุญาตอย่างนี้นะเหมือนกับเราเจอเราเจอกองไฟหรือเราเจอไฟไหม้
ค่ะ
อืม
สิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือเราต้องดับไฟก่อน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะก็คือการใช้ยา
อืม
นะฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าต้นตอเป็นยังไงภาวะ
อืม
อืม
ของโรคต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับไอซ์เบิร์ก
ค่ะ
ทฤษฎีภูเขาน้ำแข็ง
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเรามองเห็นแต่ยอดภูเขาน้ำแข็งที่โผล่ขึ้นมาประมาณ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแล้วเราก็ไปตัดยอดภูเขาน้ำแข็งโดยการใช้ยาฐานข้างล่างก็โผล่ขึ้นมาอีก
ค่ะ
แต่เซซามินเนี่ยเป็นสารธรรมชาติที่ที่มันจะค่อยๆทำให้ก้อนน้ำแข็งเนี่ยเล็กลงเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
ยอดมันก็ค่อยๆต่ำลง
ค่ะ
ค่ะ
กระบวนการการอักเสบที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราเนี่ยเป็นกระบวนการที่นักชีวเคมีเขารู้ตั้งแต่ต้นจนจบเลย
ค่ะ
แล้วเขาก็พบว่าเซซามินเนี่ยมันสามารถไปยับยั้งที่กลไกตรงไหนตรงไหนตรงไหนซึ่งค่อนข้างที่จะดีมาก
อืม
อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ซึ่งที่โมเมเกิดขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นอย่างที่เมื่อกี้นี้ถามว่ามันมันมันดียังไงก็อัน
อืม ค่ะ
อืม
นี้เป็นข้อที่ที่น่าสำคัญที่สุด
ค่ะ
โรคจากการเสื่อมของเซลล์สมองซึ่งเกิดจากการอักเสบทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถแก้ไขปัญหาหรือทำให้ลดลงได้ด้วยเซซามิน
นี่อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีสุขภาพดี
อืม
อืม
อยากจะกินยางาดำแบบนี้
ฮะ
แล้วเราสามารถไปซื้องาดำมาแบบว่าเป็นกิโลกิโลแล้วก็กินเข้าไปเองอย่างนี้ได้ไหมหรือ
กินก็เออเข้าไปทานเข้าไปเองเลย
ครับ
ว่ามันต้องมีวิธีสกัดอะไรก่อนไหมต้องทำยังไงอะคะ
คง มีฮะมีมีมีปกติถ้าเกิดจะกินงาเนี่ยอันที่หนึ่งคือต้องต้องต้องป่นมันก่อน
ค่ะ ต้องบด
ต้อง
บด
ค่ะ
บดมันให้
ก่อน
บด
มันป่น
ก็คือซื้อมา แล้วก็บด
ได้หรือจะคั่วก่อนทำให้มันสุกก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยมาบดก็ได้แล้วแต่นะฮะแล้วแต่
ค่ะ อืม คืองาดำหรืองาขาวหรืองาแดงก็ได้หรือเปล่าคะ
ไม่ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ได้หมด
ได้หมดเลย
ขอให้เป็นงา
แล้วแล้วแล้วปริมาณล่ะคะ
ได้หมด
ควรจะต้องรับประทานในปริมาณยังไง
ปริมาณเนี่ยเท่าที่เคยฟังมามีรายงานมาเนี่ยถ้าเกิดบอกเขาบอกว่าถ้าเกิดกินเยอะๆประมาณสี่ช้อนโต๊ะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะทำให้ท้องเสียได้
อ้าว ก็เป็นโทษไปอีก
อ๋อ
คือบางคนก็แพ้งาได้ได้เหมือนกันนะ
อื
ค่ะ
ฮะก็ก็ไม่ใช่ว่าว่าว่าวันนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์
ม ค่ะ
อืม
แต่น้อยมาก
อืม
ค่ะ
อืม
เป็นธัญพืชที่มีการใช้มา สี่พัน ปี
ค่ะ
อืม
ลองคิดดูนะฮะ
อืม
ธัญพืชตัวหนึ่งใช้มา สี่พัน ปีอะไรที่มันไม่ดีเนี่ย
ค่ะ
เราก็ไม่ใช้ตั้งแต่ปีแรกแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ถูกถ่ายทอดมา สี่พัน ปีเพราะฉะนั้นเชื่อได้ว่ามันเป็นสารอะไรที่ค่อนข้างที่จะเซฟมากและวิทยาศาสตร์ก็รองรับเลยบอกว่าไม่มีการสะสมในร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
มีความปลอดภัยสูงมากเหมาะสมที่จะนำไปทำเป็นอาหารเสริม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็น
อืม
functional food ช่วยดูแลสุขภาพได้
ค่ะ แล้วอันเนี้ยค่ะที่เราได้เซซามินออกมาแล้วเนี่ย เราใส่อะไรเข้าไปเพิ่มเติมไหมคะในผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ครับผมจริงๆเนี่ยผมทำครั้งแรกสุดเนี่ยผมก็อยากจะได้งาอย่างเดียวแต่ปรากฏว่าเราไปพบสารอาหารอีกตัวหนึ่งเป็นสารอาหารที่ถูกลืม
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
คือรำข้าว
อืม รำข้าว
อืม
รำข้าว
รับค่ะ
ด็อกเตอร์ตกใจเลย
รำข้าวเออ
รำข้าวปกติไม่ใช่ทำอะไรนะ
ของธรรมดาเลย
เลี้ยง
เลี้ยงหมู
เลี้ยงหมูค่ะ
หมูสมอุดมสมบูรณ์มาก
ค่ะ
อืม
รำข้าวมีสารอาหารครบเลย
อืม
นะฮะและที่สำคัญที่สุดคือเราไม่ได้ใช้รำข้าวปกติเราใช้รำข้าวสีนิล
อืม ค่ะ
อืม
รำข้าวสีนิลเนี่ยเป็นรำข้าวสีไรซ์เบอร์รี่สีม่วง
อ๋อ
หรือภาคเหนือเขาก็จะมีข้าวก่ำเป็นข้าวเหนียวสีสีดำนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็พบว่ารำข้าวตรงนี้เป็นสารอาหารที่คุณค่าแล้วเนี่ยยังมีสารอาหารที่มีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาด้วย
อืม
ค่ะ
ผมก็เลยจับมาผสมกันแล้วก็มีแป้งข้าวอีกชนิดหนึ่งซึ่งซึ่งเขาใช้อยู่ในตลาดอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่าเราได้ทำการศึกษาวิจัยครับเป็นน่าตื่นเต้นมาก
ค่ะ
อืม
แล้วเราอยากจะเรียน
อืม
ท่านผู้ชมอยากจะเรียนพวกเราว่า
ค่ะ
กินงาอย่างเดียวเนี่ยดี
อืม
ค่ะ
กินรำข้าวอย่างเดียวเนี่ยดีกินข้าวอย่างเดียวนี่ก็ดีแต่ดีสู้ทั้งสามอย่างปนกันไม่ได้
ค่ะ อืม
อืม ต้องรวม
ครับ
อ๋อ
ต้อง
กัน
ในปริมาณ
รวมกัน
ถึงจะ
ที่เหมาะ
แล้ว
ดี
สม
ทำงานที่เหมาะสมด้วย
ปริมาณเหมาะสมห้ามมาก
อ๋อคือเราต้อง
ห้ามมากเกินไป
คือคือ
ครับ
ด้วย
ผมเป็นนักวิจัยพอผมทำพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้วผมก็ต้องตอบคำถามดร.กัมปนาทได้ว่าอาจารย์ดร.กัมปนาทถามบอกอาจารย์แล้วทำไมต้องเป็นสูตรนี้
ค่ะ อืม
อาจารย์เลือกสูตรนี้มาให้ไอยราเพราะอะไร
ค่ะ
ค่ะ
ผมก็ต้องมีหลักฐานยืนยันบอกว่าสูตรนี้นะเป็นสูตรที่ลงตัวที่สุดเพราะว่าสูตรที่สองนะผมเอาตัวนี้ออกเอาตัวนี้ใส่
ค่ะ
เอาตัวนี้มากขึ้นตัวนี้น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยมันสู้ตัวนี้ไม่ได้
อืม
อืม
อ๋อ
ได้มีการทำการศึกษาวิจัยแล้ว
ค่ะ
ตั้งหลายสูตรนะ
นี่ นี่คือการสิ่งที่ดีที่มีห้องแลบและมีงานวิจัยเป็นตัวรองรับผลิตภัณฑ์
ครับ
โอ้โฮฟังดูแล้วเหมือนกับว่า
ค่ะ
เขาเรียกอะไรคะ ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยเป็นส่วนผสมที่แบบเหมาะแล้วอะคุณ
ใช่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 
ลงตัวที่สุดแล้วอืม
ลงตัวมาแล้วอะ อืม
เห็นไหมผมพูดออกมาแล้วพวกเราก็สามารถสรุปเองได้แล้วก็ผมเชื่อว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมากผมไม่คิดว่ามันจะมา
ค่ะ
ค่ะ
ถึงตรงนี้นะฮะ
ครับ
อืม
ผู้ชายคนนี้ทำให้เกิดขึ้น
อ่ะ อย่างนั้น อย่างนั้นถามท่านผู้ชายคนนี้เลยดีกว่านะคะ
<laughs> ผู้ชายคนนี้ทำให้เกิดขึ้น
ครับ
ดรโก้ ทางไอยราของเราเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์แรกเลยหรือเปล่าที่นำผลงานที่สกัดจากสารเซซามีนเนี่ยมาต่อยอดแล้วก็นำมาเป็นผลิตภัณฑ์ให้คนไทยอ่ะได้ใช้กัน
ครับ ครับ ย้อนไปเมื่อเกือบห้าปี
ค่ะ
ไม่มีกระแสเรื่องของเซซามีนเรื่องของงาดำเลยไม่มีใครรู้จักเลย
เราไม่รู้จักเลย
ใช่ค่ะ
แม้นผมเองเนี่ยพออาจารย์ปรัชญาพูดว่าจะเอา งาดำเนี่ยมาเป็นอาหารเสริมผมยังนึกไปถึงขนม แล้วก็มันจะมีฤทธิ์อะไรยังไงครับอาจารย์แต่อย่างที่บอกครับว่าผมเชื่อเชื่อในตัวบุคคลแล้วก็บวกกับท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ดีเด่นด้วยนะครับ
อืม อืม ค่ะ อืม
เราเป็นวิศวกรเนี่ยเราเราปลื้มเราชอบคนที่ มีการคิดค้นมีการพัฒนาต่อยอดนะครับแล้วก็อาจารย์ปรัชญาเป็นคนเหมือนเป็นคนซนนะครับชอบทดลองเนี่ยเราก็ชอบนะครับแต่พอหลังจากที่เราได้ทำมา
ค่ะ อืม ค่ะ
สี่ห้า ปีนะครับเราพบว่ามันจะเรียกได้ไหมครับว่าไอยราเนี่ยกลายเป็นผู้จุดกระแสงาดำ fever นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยครับถ้าเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
search เข้าไปในเน็ตเนี่ยจะพบว่ามีผลิตภัณฑ์ที่เป็นงาดำเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ
ใช่โอ้โหตอนนี้แบบเยอะจริง
ก็น่าจะตอบได้ว่าเราเป็นเจ้าแรกของเมืองไทย
ๆค่ะ
นะครับแล้วสูตรอาหารนี้
ในทีวีก็มี <laughs>
สูตรอาหารนี้ก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกของโลกได้ด้วยนะครับ